มีนักศึกษา ผู้คงแก่เรือนคนหนึ่ง ได้ทำการว่าจ้างเรือแจวให้พาข้ามฟาก ในขณะที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆดูมืดครึ้ม และลมเริ่มพัดจนน้ำเกิดเป็นระลอกคลื่นเล็กๆ เรือแจวได้แล่นไปอย่างช้าๆ จนเมื่อเรือได้เข้าสู่กระแสน้ำอันเชี่ยวกราด คนแจวเรือจึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ส่วนฝ่ายนักศึกษานั้นกำลังก้มหน้าอ่านหนังสือเล่มใหญ่อยู่ จนในที่สุดนักศึกษาก็ได้เงยหน้าขึ้นมาจากตำราแล้วมองไปยังคนแจวเรือและพูดคุย ลุงลุง เคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ้างไหม นักศึกษาเอ่ยถามขึ้น ไม่เคยเลยครับ คนแจวเรือตอบ ด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา จนนักศึกษาจึงพูดขึ้นว่า ถ้างั้นลุงก็พลาดโอกาสเสียแล้วล่ะ ในหนังสือประวัติศาสตร์นะลุง เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าอ่าน มีเรื่องของกษัตริย์และพระราชินีในสมัยอดีต เริ่มรวมถึงเรื่องของสงครามการต่อสู้ ทำให้เราสามารถรู้ว่าคนสมัยโบราณใช้ชีวิตกันแบบไหน แต่งกายกันอย่างไร ประวัติศาสตร์จะบอกให้ได้รู้ถึงความเจริญและความเสื่อมลงของชนชาติต่างๆ ทำไมลุงไม่อ่านประวัติศาสตร์บ้างเล่า ผมไม่เคยอ่านเรียนหนังสือครับ คนแจวเรือตอบ ในเวลานั้น คนแจวเรือก็คงแจวเรือต่อไป ส่วนนักศึกษาก็ก้มหน้าอ่านตำราต่อไป คงมีเสียงใบแจวกระทบพื้นน้ำเท่านั้น เมื่อผ่านไปสักครู่หนึ่ง นักศึกษาก็เอ่ยถามคนแจวเรือขึ้นอีก ภูมิศาสตร์แล้วลุง เคยอ่านบ้างไหม นักศึกษาเอ่ยถาม ไม่เคยเลยครับ คนแจวเรือตอบ นักศึกษาจึงกล่าวว่า ภูมิศาสตร์ เป็นวิชาที่เรา ให้เราได้รู้จัก กับโลกและประเทศต่างๆและยังรวมถึงกระทั่ง ภูเขา แม่น้ำ ลมพายุฝนนะลุง วิชาภูมิศาสตร์เป็นวิชาที่น่าสนใจมาก ลุงไม่รู้จักวิชานี้เลยหรือ ไม่เคยเลยครับ คนแจวเรือตอบ นักศึกษาส่ายหน้า ถ้าไม่รู้จักวิชานี้ชีวิตลุงก็เหมือนไม่มีค่าอะไรเลย วิทยาศาสตร์นะลุง เคยอ่านบ้างหรือเปล่า ไม่เคยอีกละคุณ คนแจวเรือตอบ ลุงเนี่ยนะ เป็นคนยังไงกันแน่ วิทยาศาสตร์ที่ช่วยอธิบายถึงเหตุผลต่างๆลุงรู้ไหมความก้าวหน้าของคนเราในทุกวันนี้ขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์โดยตรงเลยนะ นักวิทยาศาสตร์เป็นคนที่สำคัญอย่างมากในโลกนี้เลยก็ว่าได้ แต่นี่อะไรลุงกลับไม่รู้เรื่องพวกนี้เอาเสียเลย ชีวิตของลุงช่างมีค่าน้อยเสียเหลือเกิน นักศึกษาปิดตำราของเขาและนั่งเงียบไม่พูดอะไรอีก ในช่วงเวลานั้น ก้อนเมฆสีดำได้แผ่ขยายและปกคลุมเต็มไปทั่วทั้งท้องฟ้า ลมเริ่มพัดแรงขึ้น มีฟ้าแลบแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บ เป็นเหตุบอกว่าพายุกำลังจะมา และเรือก็ยังเหลือระยะทางอีกกว่า ครึ่งซึ่งไกลมากกว่าจะถึงฝั่ง คนแจวเรือแหงนมอง ขึ้นบนท้องฟ้าด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น ดูเมฆสินั่นสิคุณ พายุคงจะมาถึงเราในไม่ช้า คุณว่ายน้ำเป็นไหมครับ นักศึกษาพูดขึ้นอย่างตื่นตกใจกลัว ว่ายน้ำเหรอ ผมว่ายน้ำไม่เป็นหรอกลุง บัดนี้คนแจวเรือเป็นฝ่าย เลิกคิ้วมองนักศึกษาอย่างประหลาดใจบ้างแล้วและพูดว่า อะไรกัน นี่คุณว่ายน้ำไม่เป็นหรอกหรือ คุณมีความรู้มากมายขนาดนี้ ประวัติศาสตร์เอ่ยภูมิศาสตร์เอ่ย และวิชาวิทยาศาสตร์เอ่ยคุณก็รู้ แต่ทำไมคุณถึงไม่ไปเรียนงานว่ายน้ำด้วยเล่า อีกสักประเดี๋ยวเถอะ คุณก็จะได้รู้ว่าชีวิตของคุณไม่มีค่าเลย ลมพายุพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เรือแจวลำน้อย ถูกคลื่นและลมโหมซัดพัดกระหน่ำใส่เข้ามา ในไม่ช้า ไม่นานเรือแจวก็ถูกคลื่นและพายุซัดจนเรือพลิกคว่ำ คนแจวเรือ จ้าง สามารถว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาได้ อย่างปลอดภัย แต่ทว่า นักศึกษาผู้น่าสงสารได้จมหายไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากนั้นแล้ว แง่คิดดีๆในนิทาน เรื่องนี้ อย่าได้เที่ยวไปมองคนอื่นว่า เป็นอย่างนั้นอย่างนี้และคิดดูถูกดูแคลนว่าเขาต่ำต้อยกว่าเรา แต่เราควรหันมามองตัวเองว่าจิตใจเรานั้นต่ำต้อยกว่าคนอื่นบ้างหรือเปล่า และพัฒนาฝึกจิตใจเรา ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ความรู้ท่วมหัว แต่ เอาตัวไม่รอด ชัยชนะใดๆในโลกนี้ ไม่ยิ่งใหญ่เท่า การชนะใจตัวเอง